เจอกัน huh. อ yep. uh, like ีกแล้วเจอกันอีกแล้วมาสองไม่ลูกนี่ปะเดียง่ไมใส่ดิปะผู้ติดตี้ตัวนั้นของน้ำันน้ำมันแก้วน้ำแก้วบ๊บลูกโดวน้ำแก้วไปไปอันนี้ได้ห็นอะไร ก็โอ้ยไม่ยอมนอนลากมาเลยอาจารย์รอกจัดจัดอ่เ่าเคียงคางกับว่เอาลงอเจ้าเหียเอาเด้อเอานานั่งใกล้ลานเพื่นมาคืนรดโดนมาพอกนานอนนีเป็นเป็นเป็นนงกันเรื่ออพักแงางธรรมาสวัสดเกศจกิน้อไปแน่กพักแลง เสียมันไปเจ็บสะยิดนะญาตย่านจะแก่กิคิ้วต้องเต็มถมงคิ้วจะรอด่าติพ่อมาลูกมาลานี้กินเพื่อไเดอได้กินเพื่อแล้วเสียเสียแต่มีปิ้งครบ สวัสดีสวัสดีสวัสดีเดอ้เอพ่อแม่พี่น้องอเอฟซีที่หักเพลงเบอร์สุขุสุขชนนาะไวเอฟซีทั้งฟังลาวฟังไทยละต่างประเทศแต่ยินดีตอนหักขอสู่ซ่องสาวบุญมาบ้านเท่าคือเก้าพี่น้องเลยมาพ่อกันก็สบุญพี่น้องเลยเมนนื่อนี้ทั้งสบูญมาหับเอื้นอยนาะมาแต่เมืองนอก,ก่นแหละเอ้ยหักของสบุญพี่น้องเลยเอื้อยน่อยก็ไอ้งวนที่เพิินเคยให้สบุญ เหตุใียกเฮ็ดงานเป็นสะพาบนบุญไห่ก็เลยนับถือเป็นเอื้อฮักเอื้อแพงพี่น้องเพิ่นกับเป็นเอื้อยของไอ้ที่ีแหละอ่ะื้อนี่ก,ก็มาโลถ่าอยู่พี่นองง้องเ้ยมาโลถ่าทั้งเอื้อยเพิ่นอยู่นี่แหละอ่ะสมุนกับเพิ่นว่าสิมาลงอยู่คิวรถทางแบงนี่แหละพี่น้องแต่ยังบบทันได้พ่อ,อกันอยู่ทางสมุนก็จอดรถถ่าอยู่นี่แหละไกลปั๊มน้ำมันปตอตโหน้าเซเว่นเนาะ ติดตามเบืองน้ากันพี่น้องไงสมุญกัตื่นเต้นที่ว่า <c oughs> มีทางเอื้อเพื่องให้เฮามาฮับเนาะสมุนตื่นเต้นพี่น้องไงแบาบว่าหัวใจเต้นตุ๊บตนะุบตบนะแบาบว่าปกเคยสิได้มาฮับทางผู้ใหญ่ยยจะดีหรือว่าผู้มีพระคุณของสมุนกับแมนเอ,อื้อกับแมนเปินมาในข้างนี้กะอาสิไปได้ทีไรบอนโยกับให้ทาง FC เอฟซีเฮาติดตามเบิ้งน้ากันว่าสิไปทางใดเน่ นี่แหละสาเหตุที่ให้สบุญเบกที่ว่าบุห้ทางสร้างไปเฮ็ดเวียกกะย้อนว่าสบุญสิมาหับเอาทางเอื้อยแลวกะโมโหาทางเอื้อยเพลินสิให้สบุญพาไปทางใดเน่เพราะว่าโดนๆมาเทือนึงพี่น้องเนาะเพื่อเฮาซิได้พ่อกันเพิ่นยู่ไกเพิินมาโดนๆมาประเทศเล่าเทือนึ่งเข้ากับสะละเวลาต้อนรับเพิินหรือว่าพาเพิ่นรออันแหละ แต่ว่าไปทังใดนี่ก็บผู้บ่เมนว่าสบูาผ้าโล่หเออึ่ยแล้วอะไรสิผ้าโละพี่น้องไอ้สบุนกะไปน้ากันก็เพิ่นแต่ผู้ว่าสิไปทั้งใดก็ติดตามเบื้องน้ากันเด้อพี่น้องเด้อติดตามให้กาลังใจสบุนแน่ช่วงนี้กะเบรกดูว่าหยุดทางเพื่อนน้องน้ำฝนไว้ก้อนกัสีผ้ากันไปหลายมองหลายบอลอยู่พี่น้องติดตามเบื้องน้ากันเด้อว่าสบุนสิไปทั้งใดแน่ มืาอนี้ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยสิมาหับทางเอื้อยเพิ่นอ่าเดี๋ยวสิหงางหาเลาะเบิ่งเพิ่งมาใกล้สีฮอดแล้วว่าันเมื่อกี้นี่เนาะอ่ะก่อนอื่สนสมบูรขอบคุณขอบคุณทางเอฟซีทุกคนเนที่ติดต,ตามแล้วก็ให้ยกำลังใจสมบูรเสมอม,มาขอบคุณขอบคุณทางเอื้อยเนาะทางเอื้อยน้อยไอเง่วนพี่น้องเอ้ยอ่าที่ไว้วางใจอ่าแล้วก็นับถือทางเพิ่นเป็นเอื้อย บนกระไดเนาะโอเคพี่น้องเอเดียวสีลงไปหาโลเบิงทางเอื่อยเพิ่นก่อนว่าเพิินมาหอดะบ่จังไดเนาะโอเคเด้อพี่น้องเด้อปไปเบิงไปส้มน้ำกันติดตามเบิงไม่กะน้ำกันพี่น้องเอว่าเฮาสิไปทางใดน,นี่แต่ว่ามือนี่นะ่ะคือสิบ่ได้ไปดอกเพราะว่าเพิ่นมาหอดย่ำคำก็อาจสิมาพักผ่อนอาจสิเป็นตอนเศร้าติดตามเบิงน้ำกันามาหอดเลยพี่น้องไอพูพูๆๆเอาไอพ่นกัน ฮ่าเบิ่งเบิ้งเบิ่งาคือเป็นจังซีเนาะบารนี้เบิ่งเบิ่ง,งเข่าได้บอได้หยุดพักรถโดยสารนี่หยุดนี่กันหยุดนี่กันโอเคโอเคไ <laughs> ป,ปตื่นเต้นแต่มารนี่ไป,ปะจะรถก้อนบารนี่ là gì đây? Chơi <laughs> chơi rồi. <laughs> chơi <laughs> chơi <laughs> rồi. Chơi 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 rồi. mấy đi. ไม่เอมากันจะค้อนหน่ไมบุญบุวงนะอาเอาอางมาบ่ออาทางมาบออันนี้เจะเอาอสบายดีป้าเนี่ยล่ะยดีลูกเจ้าเอาอันนั้นมาบอยัง กองฟอมบ่ฮาพือดีนางเยแก้วมาแล้วเดียวนี้หิวไหมล่ะหิวหิอ่ะให้ร้านนี่หิวก็ทีแก้ออกอันแม่กันกนังแก้วโดยโเออแม่ละนีอออเอ้าเขาที่ได้ละทวนเขาอีกได้ะ่ะพีนงง้มาหอดเ้าผอกล้กันหกือผมใก้กัน เอะโป่งลงมาก็ได้ดีใจเน็กเอ้พอดีพ่อพ่อกันอีกแล้วดีเลยโดยโดยสวัสดีเอาะนร้องอนนาอเอาย่งมาใช้บอเชืออาอปหานี้ให้ สองคนงาได้เม่อ้แม่เม่อ้อันาไ้ลงดอันเนาะเพราะว่าน่สาวซีนอนที่อันที่ค่อยนอจะมีแล้ว่อไปวไปวัดที่วัดอันป่าดิดอเน่ากิน้วกิน้ก่อนันหินอยู่ีแหละเอาคู่เมื่อไก่อนเค่มื่อมาอันเปีอันี้ให้อั้ก่อนออยุนี่แหละมื่อข้น่เจ้าท่งานะได้ วัดวปา่าคนหลังาัดวัดสัดวัดวัวัอวัหวัดวัดวััดวัดวัดววัวด้วยวัดวัดดวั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 ดัดวัแวัดวัด้ัดวัดวดวัดัดวัดวัดวััดนัดัดวัดวัเัดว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 ัวััดว้าวัวัดวัวัดวาาััเ

บ้านบ้านคลองกันก่อนแบ่งความก็จะเอาไปใช่ผักข้าวพูนเอาเมือเลยแล้วน้องอันหางออกมาเลยเออมันมาทาเอาเื้อมี้ไรตไปเลยไป้นนี่ป้านป่านป่าบ้านบุสิมันุญชิงนี่มโอ้ยู่ดเรามื่อแม่าอันกอกเงินแล้วถ้าางเงินแล้ว

เออเดี๋ยวไปแล้วจนส้างสทำที่ไหนองแหมที่นี้งแหมี่ย่างก็เอ่อมีอย่างอานุอานุไทยผาโซกอ่าทางมาเนี่ยทางมาแต่ทางเวียงผูกไปเลาะเห็นแล้วกินนี่ไปเลาะเบิ่งไห้ก่อนนะให้แกไปส่งไว้แต่ดนางบุญแล้ว

มาแล้วแม่ผม้บอแ้วมาแบบมาแบบวัยไฟหู้ที่ ไาผู้น่ะเครื่องเพิ่นเอาขึ้นไปได้ละไปละลากไปขึ้นรถลูกโอ้สบายดีเด้อสบายดีเด้อเลยอไปลากเป็นวะลูกเอาใไฮลานลากดูเอาขึ้น่ะเออใั่นละไปโอเคพี่น้องเอ้อไปโยไปลูกเดี๋ยวเอาอันนี้ไปน้ำ ได้ปะเอาไปเที่ยวระย่างกันก็ได้และไปเที่ยวะย่างกันไรย่างกันโดยแมนแมนทางเวบันท่าเลยบ้านพื้นซิม๋ยวให้บักหลามันมาอีกไปไปนี่ด้เห็นอะไรงามบ่ หามหามเอ้ใอยเยค่ะเอ้าเอาเออ้าเอ้ยก็ไดเด้ไอทีแน่มากปยังเนาะเอ้ยคอยมาซื้อปิ้งเขียดตใหญ่ได้ไปถาเอ้ยวะเฮ้ยเป็่างกับไทยกบเลยว่าจะส่งไปนมนเพำลายเ้ยมนซื้อปิ้งเขียดเด้อนอะเฮ้ยเอ้เอ้อ้ยแล้ววะ อันนี้มันจับกบไปตอนไปยาเพื่อวันก่อ้าวเอได้กิน่กิไก่เลยมักินแล้วกอนแรกกินกินข้ข่าวก่อนจะไปหามองพักบอกไ่ได้แม่เลยนะรักาเยอจัดโลกจัดจัด อันแลาเคียงคางกับว่าเอาลงอนอนลงก็ได้ลูกเคียงเพิ่นเริ่มมาลงเคียงย่านตีนรถหัวพี่แดงมาหจอดเถืงแล้วมาพอกันพี่แดงเองข้าวจ้ำจ um> ้ำลูกจ้าประมาณจะงงบุฮะเมื่ออื่นนะอ่า เคนกับเพิ่นเพิ่นให้ท่านช่วงเพลนเพล่นแบบว่าเฮาเฮาเฮาเคนแล้วหรือวกินข่าแล้วกับเมนเคนเหมือนอย่างเป็นี้เดละเดี๋ยวบแรงเขาสีโทหาเราอีกวอได้ด้เอาอ่าปิดบบบนี้โเคพี่นางเอีบานี่เพิ่นคุยกันกัน À là... à. À. Để chắc mà nha Áo lột con nó phải thắng Ở ừ, vai hẳn con cả đây ừ, Khoi khắp bay. Chứ bảo áo cừn cái luôn Mọc đấy, trên đây mọc phiêu đấy luôn Bữa mà vai thắng mê phù thắng mê năng vui à, bách mê năng Khi khai lột đốt khai lột đấy พี่น้องเอ้โอ้ท่านี้แหละมาลัดอพิ่นอยู่ขี้รถเมนเต็มปลาล่ะงสองงน้อยคนน่เอามาไว้ไนยแม่แอ่ะไรว่าไม่แอ่นแล้วบุเห็นบ่อยอยู่ประเทศไทยเนาะได้ยินข่าวอยู่เรื่อยเลโดยโดยสบายดีเด้อโดยโดยสบายดีอเดี๋ยวพาเพื่นไปหากินข้ากัน แข่งลอยกันไปแข้งแ้งนั่นมันยังมีคลองลายเลยมึงแนยังเข้าอยู่นี่ไอเจ้าเหี้อเด้อเอาไปยังนั่งใกล้ลานเว้ยมาคืนรถบาทนี่คืนรถวันนี้อ่ะเดี๋ยวจัะพ่ดแหละไปไปห้องแหมก่อนหรือสิไปกินข้าวก่อนได้ยังหิวข้าวปะ เมียนขี่รถมาเบิดเมอไปไปกินที่ห้านใดห้างได้ห้านกาแฟขับรถห้านได็เซบตต้ทัวปิ้งไก่มาโดยมาไปทั้งนาผู้ลุกอต่บังทัวปิ้งไก่ะไว่าใครแน่วันเดีหนาเนไงจนเย็นบนนั่งรถเป็นว่าเออบังไม้นี่แหละไปเอาไปหาโลบ่งได้ ดีชื่อ่เละใช้พ่นและปีงไก่ไปหาเลือกพ่นบ่อเพิ่งเมนไก่ลาดก็ได้เมนมีต้มมะเขืต้มัวบอมีเอเลือกเอาอ่ะที่กินข้าวก่อนจัสิิไปหาบ่อนพักพี่น้องเลยทั้งไกกับเซลอยวา พิ่งเรียดเลยจ้ะ,ะกินข้าวก้อนนะเยวก,กินข้าวกินน้ำแดงม้นอนี้กินกินไปก้อนมาเนี่เดี๋ยวมื้ออื่นจังว่ากันอีกเท่าน,นึงเลยนะนิดตาเบิ่งน้ำกาลพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้ออื่นนี่ทางเฮาสิพี่แหละกินไปก่อนปิ้งเท่าไรอะนะ พี่งเทไร่แสนสี่อบอแสนหนึ <5 S 1> ่งไปดัหาหมองนงั่งคะกินไปพี่น้องเองไปๆลอกดดรถเ <laughs> น,นื้อมาเฮ้ยน้องปีไก่เพื่อนเข่าไปนั่งกินเข่าด้วยพี่น้องเออลอกรถรถแล้ววลูก พี่น้องเองเนอะตอนนี้ก็หอดปิดข่าว่า่านเพิ่นเออแต่ไ,ได้อันทางอันน้องใายเพิ่นแห้งอันเซลเยอะยันแต่เอ้อึ่ได้กินปีกเสียบเคยฝากปีกปีกอุ้ปีกแตแซ่บแต่แซ่บเลยคือใชเอออยู่อันอยากต่อกายเรียงมา,นาหน้าเนึ่องละแม่ซื้อสักกีเพื่อจะให้น้ำลายเฮ้ยมาใส่ออ ไปป่ะโอ้ยจะเป็นสาดเนาะว่ะน้เบกันก็ได้เลยน้นี่ที่ลกจากไหนเปนหนปานาปานาปานานไอ้ที่แจ้งัาไทยะไรโดนมากกว่าเออไง นั <differences S 2> ่นนันนี้เนี่เป็นเป็นเป็นนั่งไปเรื่อเออม้าแพงกางทับมาสวัสดิ์เกษตกัเป็นก็แนี้ลูกแค่นแพงกันติกเชียวมันไปตักเชียวมันจะไปทานู้เาได้เจอกัน้อันนี้ชื่อชื่อสบุนบ้านเฮานั่นสิเลและยูจกฟีมันน่ เาเบิ่งแล้วบาทนี่ะเนาะเบิ่งแล้วไปเบิ่่มอ่ไปเขเ่าเบิ่งแล้วไปนอกการือแล้วบาทเออไล้กันตลอดได้เอเนี่ยตนี้เออได้าันเอยแล้เมื่อยหมดแล้วไปทางไงเนี่ยยงไงจะไปที่ไหนไปยังเหย่างย่างว่าพี่นานไปยัง ย่าจุดเทียวเรื่อนะลุกไปกานใหญ่แล้วไปถึงบาก็ทาผาป่ัฮะเฮเมย์เเมไปเอาป้าป้าหาเชนเพื่อนเขบอกยังเดินนไปมากเปน่าจัไปเลนมไปรัดก่อนกามาหอดเชนเออ ยบีนายกะแจกกิ้อยู่ต้องเต็มมาุ่นุ่ะอก่วอดแล้วอแรกเ่ยแว่ารุ่งวหาลานนี้แกเอาดนใจอันโยนของยนะเยตันติอนนึ่งละมัตกแตกเบกใจไปได้เหรอเฮยมันมาอย่างไดทัาได้เปลี่ยนอย่างนั่นแทกเลยค่ะซ่งบางสัน่นโยนอะปันโยนอันจาก ทศคนนี้จักสุมุมาหอดอะไรไทยโตมูเราโตมาลาวอีกประเทศนี้อทงว่าาดาลาวสีสวสจากคุณมาไทยนก้ก้สุมุไทยมาลาวเฮาสุมุนงนมี่วันนี้ขี่รถมาจากเวียงจันทน์เฮาที่คุนแม่สุมุ

กินแรกก็นอนมาดกินไรกได้บางเดียวจากซีิชหนกิ้แรกก็ไปส่งอยู่บนนอนเี๋ตอนออกมาอันนียบไปหนึ่งอท่านีดเราไม่ละอยู่มาามิเกินแล้วเื่อจะแต่ละซีดีเจ้านะ พลุลูปลูเพื่อแล้วเราเข้าไม่มาชู้กินตัวเมื่อเจ้าเาข้าไปซีซ้องสองได้ค่ะบ้าง่ได้่ะพวผว้ว่าสิเแข็งไม่่อนมันไมนได้นานว่าหายานมาใส่หลายปีเนาะจะมันเมันเีเาปลาพันเก่านะเดี๋ยวทำไปบ่อยนะเดี๋ยวกินมือนี่แหละซีเมเจ้าโซติกับก้อนเือปาสาม้อาหั่ ขยา้เค็มไ่ละลานนี้ลายไมลายจานใส่มือหน้าอันมี้แม่อันเกยอนมาเอาห้ยกัพิ่นได้ใส่ค่ะเิเดแอมันกินเค็ของผู้ใส่เอินแม่ของผู้าแล้วเอาเอบันี้มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้อกันเจียดายนะบมมีปิ้งเขียนไอที่เลย ติปดิเพิ่นก็โลเอ้ยเพิ่นเด้ว่าอ้าวแซ่บติเพิ่นบ่โถบ่โลทําเอ้ยเพิ่นว่าให้ซื้อปิ้งเกียดตใหญ่ๆว่าบ่เอ่เด้อมากินข้าวนํากันพี่น้องเอ้ยมันจะได้แซ่อยู่บ่เอาตไปพูกล่ะยักยไปกินเลเดี๋ยวเฮาไปนําลังอายได้บ่อิ่มได้ เสิรอาหารบ้านเฮาพินาเเนาะกินเนินม,มากระเตเบียงหัวเพื่อชีมาฮอดมีแต่น,น,ตนอนหัวเป๊หัวเปะแล้วเฮานอนมาำัเอนเอาเขื้อนเ่าน่ะขนรได้รับเ่ได้าว่ค่อยับเพรนรถทางขนรถนี่บได่ได้รัสุขขดไปทังาอเนี่เราบเีแซ่บะ แม่แมนยังกินกันจะกินันหน่อยเราจะกาในเดัางมีเนื้อมีแหงกินข้าวใส่ไออกมาเตมืขึ้นมากี่ยับเต็มมือขึครับก่อนเป้ก่อนเที่ยอ้เเเปิดมาอันเปิดงูเปิ

มาเด้อน้องลากินข้าวเนี่ยกินเพื่อเด้อเด้อกินเพื่อแล้วเสียเสียจะบ่มีปิ้งกคบทัานยะกกินปิ้งกบละมาเด้อท่านท่นน้องทรายมานี่เยก็สิกินกินกบาะตอนนเออท่านน้องทรายบ่มาบ่กกิน

ก็แต่งให้เนี่ยเงินโนซี่ให้เลยเนี่ยเขากเงินอเมริกาไม่ได้ให้เรานี่ยนี่เป็เงินโนซี่่าใช่ยังไงหัวอะรกันเนยอคเวลาเป็นคนพ่อจมมีคคุ้นวตดการอนุญาตเ้งองไม่ระาเนียใช่ไหม กินอะไรกินข่าวกินน้าอิ่มนะพู้เด้อน่นทอดนะผู้ไหนมีเต่ิีไปพ่อกันไปหาบอนพักบอนเศร้จาจักี่หาพ่อหรือบอเด้อแบบตัวหาวนาโพเด้อ อะ่ะพี่ข่าวกินน้ำอิ่มไรเรียจังต้อกันพี่น้องไอ้ผูดจะไปเลาะเบิ่งบอนพักบอนเศร้าอย่าคิดนี่ฮาขอจบก่อนเด้อเนาะให้เอ้ยไอ้เพิ่นกินตามสบายก่อนสบายดีเด้อเนาะตะเก้ามันเย็นแห้งๆถ้าเบิ่งเด้อพี่ได้เนี่ยมันหากัอากาศมันนั่นสองมือนี่เด้อแต่เบิ้งเด้อพีอ่น้องซีบิดเท่าใด ไกลตัวนึงตามน้องถวยอยากเขาเบิ่งเองกำลังคิดอยู่เขาได้เจ้ามนร้ายปะโดยตุ้งังเนยมเอาน้อโดยมันยังมีไง แมิน่ีงแ้วกข้าว3จานแล้วก็มีน้ําน้ําโดยโดยขวเล่นแบ้วดล2 0 0 0 0บาทเออกสกท่าน95บาทครั2 14บ ยังอยู่อ่ะสองแนปดสิบเอ็ดอจสองแสนแปดสิบสองแสนแปดสิบพันองอะน่อ่ะงไงบดสองแสนไปสองแสนแปดป่ะบ้านนี้เลยจังไดจังไดกระขอบมุขอบใจทั้ง เจ้ามือขอบมือขบใจลายๆนะทางเอื้อยทางเอื้อยทางง่ายขอบมือขบใจลายๆเด้อนะมันนี่ที่เวะมากินข้าวกินน้ำน้ำการพี่น้องเลยหาบอลอยู่บอลนอนก่อนบาดนี่ไ่ใส่กันวะใส่เงินสดแล้วอ่ะไปไปบาดนี้พี่น้องเไยบาดนี้ตัวน่ใส่สดไปก่อน ะพี่น้องใจเงินเต็มทีเรียบร้อยเนะพอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสบายดี